สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับพบกับเราทั้งสองคนน้องปะเปียและพี่คมสันเป็นประจำทุกเที่ยงคืนวันจันทร์
กับความสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่า
ของคนเก่งระดับสุดยอดทั่วเมืองไทย
ที่เรารวบรวมไว้ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมไม่เจอกันตั้ง7 วันเนี่ยคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคะถ้าคิดถึงกันเนี่ยอย่าไปเสียเวลาเลยค่ะไปชมเรื่องแรกกันเลยค่ะ
เดี๋ยวครับเปียะครับคือพิธีกรเนี่ยมาอยู่สองคนครับเปิดรายการเนี่ยเปียจะพูดคนเดียวอย่างนั้นได้ยังไงให้พี่พูดด้วยครับจะรีบไปไหน
แหมก็หนูอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมรายการได้ชมความหฤหรรษ์ของรายการเราเต็มๆยังไงล่ะคะวันก่อนเนี่ยนะคะมีคุณผู้ชมเขียนจดหมายมาหาน้องค่ะเขียนมาบอกว่าอยากให้รายการของเราเนี่ยยืดเวลาเป็นสัก2 ชั่วโมงเพราะว่าชั่วโมงเดียวเนี่ยมันน้อยไป
เฮ้ยพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริงๆ
โหยฟังอย่างนี้แล้วชุ่มชื่นหัวใจนะถ้าอย่างนั้นไม่ต้องรั้งไม่ต้องรอครับไปชมตัวอย่างรายการในค่ำคืนนี้กันเลยไปเลย
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้เตรียมพบกับความสามารถแบบคาดไม่ถึงของหนูน้อย cowboy กับลีลาครบเครื่องชนิดที่ต้องบอกว่าถ้าผู้ใหญ่ทำได้ยังไงเจ้าหนูก็ทำได้อย่างนั้น และพลาดไม่ได้กับสุดยอดนักซ่อมตุ๊กตามือหนึ่งที่ไม่ว่าตุ๊กตาประเภทไหนพี่คนนี้เขาก็จะมีกรรมวิธีในการซ่อมได้อย่างเนียนกริบ ปิดท้ายกับสุดยอดมายากลที่เพียบพร้อมด้วยเทคนิคการสร้างสรรค์ภาพลวงตาจนคุณต้องอึ้ง
โอ้โห ความฤหันนี่อัดแน่นจริงครับคุณผู้ชมครับมีทั้งเรื่องคู่หูเด็กน้อยนักฟาดแส้ครับที่ฝีมือของพวกเขาเนี่ยทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยต้องอายฮะ
ตามมาติดๆด้วยช่างซ่อมตุ๊กตาที่สามารถซ่อมตุ๊กตาเก่าให้เหมือนใหม่และตบท้ายด้วยมายากลทักซิโดของดีเมืองพัทยาที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ
สามเรื่องสามรสสามอารมณ์ในค่ำคืนนี้ครับรับรองเลยว่าจะทำให้คืนร้อนๆในเดือนมีนาคมแบบนี้ผ่อนคลายลงได้ครับถ้าคุณผู้ชมชมเรื่องไหนชอบเรื่องไหนส่งข้อความมาพูดคุยกับเราบ้างสิครับ
ส่งข้อความของคุณมาที่เบอร์ 4777111 ข้อความละ 6 บาทค่ะคุณสามารถแนะนำคนเก่งมากความสามารถเข้าสู่โมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งของเราได้เลยค่ะ
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับหรือทางแฟนเพจรายการเราครับ www.facebook.com/krabitv7 ครับถ้าเรื่องที่ใครแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยโบนัสจากทางรายการมูลค่า 3,000 บาท อย่าให้เสียเวลาครับเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยครับคุณผู้ชมยังจำรายการเราเมื่อ2สัปดาห์ก่อนได้ไหมครับที่เราพาคุณผู้ชมไปที่ Panther Creek Resort เขาใหญ่เพื่อพบกับแปมอินเดียนสาวโชว์ไฟ
และวันนี้ค่ะเราจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านโทรมาบอกเราว่าฮัลโหลที่รีสอร์ทนั่นน่ะยังมีเด็กที่โชว์ฟาดแส้ได้ดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนกันครับ
นี่คุณผู้ชมทางบ้านหรือคนพากย์หนังฮะ
พันธมิตรมาเลยค่ะ
น่าเสียงมันทีมพันธมิตรนะแต่ทีมงานเราไปสืบมาแล้วคุณผู้ชมครับมีจริงๆฮะเป็นเด็กผู้ชายอายุแค่ 11-12 ขวบครับแต่พลังกล้ามแขนเนี่ยนะฮะอย่างกับชายฉกรรจ์วัยอายุ 30 ฮะคุณผู้ชมลองนึกดูนะครับแส้หนังเส้นใหญ่ๆนะเด็กนี่หยิบขึ้นมาปั๊บควงแล้ว
ค่ะ
ฟาดนี่นะฟบฟบฟบนะเป้านี่วางอยู่ตรงไหนนะฟาดไม่มีพลาดนะฟบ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 อย่างนี้เลยเปียะ
ค่ะ
ฟบโอ้ยนั่นไหม
ฟาดจะเต็มหน้าเลยอ่ะพอเลยแต่ก่อนที่เราจะไปชมความเจ๋งของเด็ก cowboy นะคะเราไปให้โบนัส love ๆกับผู้แนะนำกันก่อนเลยค่ะ
แจกโบนัส
กระบี่ท้าชิง
เรื่องนี้ได้รับการแนะนำจากคุณอำนาจแว่นสอนอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ผู้แนะนำก็รับโบนัสมูลค่า 3,000 บาท ที่นี่คือ Panther Creek Resort รีสอร์ทที่จำลองเมือง cowboy โบราณมาไว้อย่างครบถ้วน และที่นี่เปรียบเสมือนบ้านของพวกเขาเหล่านี้ Panther Western Show cowboy รูบี้กับลีลาควงมีด cowboy จอนนี่ที่มาพร้อมกับการเล่นโซ่ไฟ cowboy ทอมานี่กับความแม่นยำในการฟาดแส้ cowboy อาเธอร์กับความเจ๋งในการฟาดแส้ดับเทียน และรวมไปถึงความสามารถของเหล่าอินเดียแดงน้อยเหล่านี้ แต่สุดยอดความเจ๋งระดับจิ๋วที่กระบี่มือหนึ่งภูมิใจเสนอในค่ำคืนนี้ก็คือความสามารถของเด็กชายที่กำลังนั่งชิวๆทั้งสองคนนี่แหละครับ เขาคือน้องตั้นเด็กชายรัชตะขาวพิมายและน้องช้างเด็กชายชิษณุพงษ์ทับทิมทองเจ้าของฉายาคู่หู cowboy น้อยแห่งแพนเทอร์ครีก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับว่าเด็กผู้ชายสองคนนี้ล่ะครับคือเด็กที่คนแถวเขาใหญ่เขาร่ำลือกันว่าเป็น cowboy น้อยมือฟาดแส้ระดับดาวรุ่งพุ่งแรงฉุดไม่อยู่ <laughs> ดูท่าทางคิกขุบ้องแบ๊วสักขนาดนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ล่ะครับแต่ก็ต้องเชื่อครับเพราะทุกเย็นหลังเลิกเรียนสองหนุ่มน้อยกับกลุ่มเพื่อนสาวจะมานั่งทำการบ้านร่วมกันแล้วจากนั้นก็จะมาซ้อมการแสดงอย่างขมักเขม้น ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับสาวๆซ้อมควงพลองไฟส่วนหนุ่มๆก็ซ้อมฟาดแส้โอ้ย โอ้โห โอ้ยอ้าย คนน่ะป้า แรงดีจริงๆพ่อหนุ่มน้อยฟาดปุ๊บดังปั๊บไม่มีแป๊ก เป็นยังไงล่ะนี่แค่ซ้อมนะครับบอกตรงๆงานนี้ผู้ใหญ่หลายคนมีอาย <laughs>
cowboy เด็กนี่จริงๆแล้วเราก็ทึ่งจริงๆตอนที่เราเริ่มฝึกทีมโชว์ด้วยกันจากตอนแต่ก่อนนี้มีแต่ผู้ใหญ่นะคะตอนเด็กที่เข้ามาเนี่ย เขาใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนค่ะเด็กทั่วๆไปเห็นไฟกลัวเห็นอุปกรณ์เห็นแส้ cowboy กลัวเด็กกลุ่มนี้มีความกล้าเด็กกลุ่มนี้มีใจรักแล้วก็เด็กกลุ่มนี้มีวินัยค่ะในการที่เขาฝึกฝนต่อเนื่อง
หลังจากซ้อมจนพร้อมแล้วเด็กๆก็จะเข้าไปแต่งองค์ทรงเครื่อง สาวๆก็จะแต่งตัวเป็นอินเดียแดง ส่วนน้องตั้นกับน้องช้างก็ต้องแปลงร่างเช่นกันจับตาชมให้ดีนะครับ <laughs> อย่างหล่อ อย่างเท่เข้มเข้ม ดุดันมาดแมน handsome แต่ละ action แต่ละท่วงท่าโอ้ยกินกันไม่ลงจริงๆพ่อคุณเอ้ย ดูสินะสาวยังกรี๊ด ตอนนี้ทั้ง cowboy ตั้น และ cowboy ช้างจะพร้อมแล้วล่ะครับกับการโชว์ลีลาฟาดแส้ให้รายการกระบี่มือหนึ่งได้ชม และนาทีต่อจากนี้ขอเชิญคุณผู้ชมพบและสัมผัสกับลีลาฟาดแส้จากหนุ่มน้อยตาหวานพูดน้อยแต่ลีลาดุดันตั้นแส้สายฟ้า แม้อายุอานามจะเพียง12 ปีตัวก็เล็กกระเปียกเดียวแต่พละกำลังและเทคนิคในการฟาดแส้กลับมีมากจนน่าทึ่ง ดูสินะพกมาทีเดียว2เส้นสลับฟาดด้านบนซ้ายทีขวาทีเฉียบขาดเร้าใจจากนั้นก็สลับลงมาฟาดด้านหน้าซ้ายทีขวาที <laughs> เป็นยังไงล่ะเป็นยังไง <laughs> ผู้ใหญ่ฟาดได้อย่างนี้อะเปล่า โชว์พละกำลังไปแล้วน้องตั้นขอโชว์ความแม่นยำกันบ้างโดยให้น้องช้างคู่หูดูโอมายืนถือลูกโป่ง3ตำแหน่งดังนี้คือ 1. ยื่นสุดแขน 2. คาบไว้ที่ปากและ 3. วางไว้เหนือศีรษะ เรามาชมความแม่นยำของน้องตั้นไปพร้อมๆกันเลย ตำแหน่งที่ 1 ยื่นสุดแขน โอ้โห ผ่านครับ ตำแหน่งที่ 2 คาบไว้ที่ปาก โอ้ยอันนี้ไม่พลาด และตำแหน่งสุดท้ายวางไว้เหนือศีรษะ <laughs> บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาแม่นยำสุดยอดทั้ง3ตำแหน่งรวดเร็วรุนแรงสมฉายาตั้นแส้สายฟ้าสไม่มี
เล็งให้ตรงเป้าแล้วก็ต้องมีสมาธินะครับ พ่อสอนทุกวัน เวลา2 ชั่วโมงครับ อยากหาตังค์ให้น้องไปเรียนครับ และอยากให้ตังค์พ่อแม่
เอาล่ะครับช่วงนาทีต่อจากนี้ไปของกระบี่มือหนึ่งต้องยกให้เขาคนนี้หนุ่มน้อยมือฟาดพลังพายุที่มาพร้อมความแม่นยำและเสียงฟาดอันทรงพลังที่แค่ได้ยินก็ต้องถอยให้ห่าง เขาคนนี้แหละครับ ช้างแส้สลาตัน น้องช้างเริ่มโชว์จากแส้มือขวาจากนั้นก็เปลี่ยนมือซ้ายขวาสลับกัน <laughs> ไม่อยากจะเชื่อว่าแรงเด็กน้อยจักทำไมเก่งอย่างนี้ <laughs> จากนั้นน้องช้างก็ฟาดแส้แบบฟันดาบเฉียบขาดทุกท่วงท่าแม่หล่อจริงๆ โชว์พลังไปแล้วก็ต้องมาโชว์ความแม่นกันต่อคราวนี้ น้องตั้นจะมายืนถือดอกไม้เป็นเป้าให้น้องช้าง3ตำแหน่งเช่นเดียวกันตำแหน่งที่1ยื่นสุดแขน 2. คาบไว้ที่ปากและ 3. วางไว้เหนือศีรษะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วน้องช้างจัดเต็มไปเลย ตำแหน่งที่1ยื่นสุดแขน พนัก เก่งแท้ๆ ตำแหน่งที่สองคาบไว้ที่ปาก โอ้ยเฉียบขาดจริงๆ และตำแหน่งสุดท้ายเหนือศีรษะ ว้าว perfect ทั้ง3ตำแหน่งไม่มีพลาดแหมก็บอกแล้วว่าฝีมือเขาระดับมืออาชีพ
มีสมาธิตั้งสติให้มั่นครับ แล้วก็ มองไปที่ดอกไม้แล้วก็ตัดลงครับ ฝึกฝนโดยอาจารย์โชคครับ ฝึกวันละ2 ชั่วโมงครับ ทุกวันครับ ก็ไม่ได้เป็นภาระของแม่พ่อแม่ครับ หาเงินได้ พอดีแล้วก็ให้แม่ครับ
เยี่ยมเลยครับทั้งเก่งทั้งดีสมกับเป็นเยาวชนระดับกระบี่มือหนึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากพบความสามารถของพวกเขาเหล่านี้ก็ไปสัมผัสกันได้ที่ Panther Creek Resort แล้วอย่าลืมถามหาเขาทั้งสอง ช้างแซ่สลาตันและตั้นแซ่สายฟ้าคู่หู cowboy น้อยแห่ง Panther Creek
โอ้ย
เจ๋งสุดๆไปเลยอะเล็กพริกขี้หนูทั้งสองคนเลยนะคะ ตอนน้องเขาที่โชว์ฟาดแส้กับลูกโป่งเลยนะ ขอบอกนะลุ้นทุกลูกอะกลัวแบบฟาดฟาดไปเนาะไปพลาดโดนหน้าอีกฝ่ายเงี้ยอุ้ยแต่ว่าระดับนี้เนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วเนาะ
อันนี้ต้องขอสารภาพนะครับคุณผู้ชมครับผมเองเนี่ยนะครับเคยทดลองฟาดแส้อย่างนี้มาเหมือนกันครับทำไม่ได้ฮะเพราะการฟาดแส้แบบนี้เนี่ยนะไม่ได้ใช้แค่พละกำลังนะครับมันต้องใช้เทคนิคฮะข้อมือท่อนแขนเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กั่น
นี แล้วรู้หรือเปล่าคะ น้องเขาสามารถหารายได้พิเศษจากการโชว์ฟาดแส้ไม่รบกวนเงินคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ยอดเยี่ยมมากๆครับถ้าน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่คิดว่าสามารถฟาดแส้ได้ขนาดนี้นะครับท้าประลองเข้ามาครับท้าชิงกับน้องช้างและน้องตั้นได้เลยครับรับรองปิดเทอมนี้สนุกแน่
สับสับสับ ไอ้
การที่เราจะสามารถซ่อมออกมาได้ดีหรือไม่ก็คือเราจะต้องรู้ข้อมูลของตุ๊กตาตัวนั้นๆ ตรงนี้แหละเราถึงจะสามารถทำออกมาให้ได้ดีที่สุด
กระบี่มือหนึ่ง